มาอีกแล้วครับจัดเต็มเครื่องเสียงชุดใหญ่ในรถ MG MAXUS เก้า ครับ กับระบบเสียงแบบ HiRes Audio ครับนี่ครับ ลำโพง Focal ในรุ่น Flex Evo ครับ ลำโพงแยกชิ้นรุ่นใหญ่จากฝรั่งเศสแท้ครับนี่ครับ ดูครับ เสียงกลางครับเป็นหน้าไม้อย่างดีครับ โครงสร้างแม่เหล็กครับดูครับใหญ่บึกบึนทีเดียวครับ ดูเทียบกับลำโพงเก่าครับนี่ครับ บางๆเลยครับน้ำหนักเบาๆครับแม่เหล็กเล็กนิดเดียวเองครับ ดูแตกต่างกันเลยครับ แยกชิ้นคู่หน้าและคู่หลังครับ Focal ครับ และแฟม ดี เอส พี Alpine Optim แปด ครับเป็นแฟม HiRes อย่างดีแปด Channel ครับ พร้อมกับ sub สิบนิ้ว Focal ครับในรุ่น สิบ Dual ครับ sub ไว้คู่ครับ เราจะทำเป็นตู้สูตรซ่อนฝังในครับ ยังไม่พอครับยังเติมความบันเทิงสูงสุดตอนหลังครับกับจอหัวหมอนระบบ Android ขนาดใหญ่ถึง สิบสามจุดสาม นิ้วครับ ระบบภาพและเสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับเดี๋ยวตามไปชมมาเลยครับสักครู่เดียว